ก็คือ 139 ล้าน ก็เราได้ของมาจากตรงนี้ นี่ได้ Candy Blossom จากผู้หญิงแต่เขาออกไปแล้วนะ อยู่ข้างๆสวนหินเลย แต่ตอนนี้ไม่ใช่คนนั้นแล้ว เป็นคนนี้แทน แล้วผมซื้อ Master Sprinkler ได้ ดูดิคนนี้มาช่วย นี่ Master Sprinkler ดู 10 ล้านอ่ะ นานๆทีขายมาคุณ เป้าหมายผมคือซื้อ เขาเรียกอะไร สีไข่สีฟ้าๆทุกคนนะ ก็ประมาณนั้นนะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ก็ผมแค่มาบอกว่าผมมีไข่ 7 ฟอง ผมจะเอามาแจกทุกคนนะ เพราะว่าผมฟักอยู่3 ฟองในสวนนะ ถ้าคนอยากได้สัตว์เลี้ยงแบบต่างๆเนี้ยก็เอามาได้นะครับน้องๆโทรมาได้ไม่ แอดเพื่อนมาได้นะผมหน้าตาประมาณนี้เนาะนี่ครับ ใส่หมวกอาหน้ายิ้มเป็นนกแล้วเห็นไหมข้างหลังมันจะเป็นนกไหมแต่ข้างหน้ามันจะมีดอกไม้พิษอันเนี้ย นี่ครับ ประมาณนั้นเนาะ คลิปนี้เลยนะ บ๊ายบายนะครับ